สวัสดีค่ะ มาต่อกันด้วยคลิปวิเคราะห์กราฟดัชนีนะคะสำหรับใครที่เป็นสายเทรดทองนะคะแล้วผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ก็สามารถที่จะไปดูคลิปอื่นๆ ได้เพิ่มเติมในเพจ Facebook หรือว่า YouTube ช่องนี้ได้เลยนะคะก็มีทำคลิปวิเคราะห์กราฟทองคำแบ่งปันนะคะ ส่วนเพจ Facebook ก็เพจนี้เลยนะคะ ก็จะมีลงคลิปหรือว่าลงคอนเทนต์เอาไว้แบ่งปันในเพจนี้นะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องทอง เอ้ยไม่ใช่ น้องดัชนีนี่เราจะเทรดอะไรดีนะคะ ก็เริ่มกันที่ DE40 ตัวแรกเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมง38นาทีนะดัชนี DE40 เนี่ยเขาจะเริ่มวิ่งประมาณสักบ่าย2เป็นต้นไปเนาะ ช่วงLondon Session เนาะ มาดูใน Time Frame Day กัน เมื่อวาน Time Frame Day ก็ปิดเป็นแท่งเทียนสีแดงแต่ว่าเป็นแดง pin bar อยู่ในอิทธิพลของเทรนขาขึ้นนะคะ แนวที่เขาลงมา reject และถูกผลักดันราคาขึ้นไปอย่างรุนแรงนะคะ เมื่อวานเนี่ย Time Frame H1 ยังเป็นขาลงอยู่เลย วันนี้ก็เป็นขาขึ้นแล้ว ซึ่งการเทรดดัชนีเนี่ยมันเปลี่ยนโครงสร้างไวมากเลย นึกจะขึ้นเป็นวันขึ้นวันเดียวก็ขึ้นเลย นึกอยากจะลงก็ลงลงลงอย่างแรงเลยนะคะ แต่ว่าแอดก็ตีแผนต่อแผนคิดวันต่อวันนะคะ กราฟจะไปถึงไหนเรื่องของเขา อยู่ที่ว่าแอดมีเป้าหมายว่ามันเข้าเงื่อนไข checklist ไหมได้ตามเป้าหมายแล้วก็จะปิดจอนะคะ แล้วก็เวลาที่จะเทรดใหม่ก็จะลบทุกแนวออกแล้วก็ตีแนวใหม่นะคะ เพื่อที่จะมาไล่ดูกราฟใหม่ว่า อิทธิพลของเทรนที่เรากำลังจะเทรดอยู่เนี่ยน่าเทรดไหนได้เปรียบนะคะมาดูกันต่อ DE เนาะ Time Frame Day เมื่อวานสาเหตุที่เขาลงมา reject แล้วก็ลูดไส้กลับขึ้นไปเนาะชักไส้กลับขึ้นไป ชุดนี้จะเป็นแนวรับสำคัญนะคะ ในอดีตเห็นไหมพยายามที่จะ reject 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 แล้วเกิดการ break out retest ก็เขา retest ในภาพ time frame day เนาะถ้าตีแบบซูม calibrate เลยก็ตีชิดเนื้อชิดไส้เหมือนเดิมเลยนะคะ แนวรับวิธีการตีแนวแบบนี้เลย ทุกคนก็สามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้เทรดได้เลยนะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องอ่านกราฟให้ออกว่ามัน Big Day H4 H1 หน้าเทรดวันนั้นจุดไหน price action หรือแท่งเทียนเขากลับตัวบริเวณตรงไหน มีจุดที่มันมีนัยสำคัญ เข้าเงื่อนไขครบ checklist ไหมเราก็ทำการตีแนวได้เลยนะคะ แล้วก็ที่เหลือรอ confirm ภาพเล็กหาจุดเข้าเทรดนั่นเองนะคะ ส่วนใน time frame H4 ก็ตอนนี้ก็น้องเนี่ยก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะ เพราะว่าเขาเนี่ยลงมาไม่สามารถที่จะทำ low ต่ำกว่า low ก่อนหน้าได้เนาะ อันนี้ก็คือนับเป็นสวิงล่าสุดแล้วกัน swing high นะคะ low นะคะ ส่งมาทำ low จุดหมุนราคาที่ส่งไปทำ high ทีนี้เขาก็ไม่สามารถที่จะทำ high ใหม่ก่อนหน้าได้ชุดนี้นะคะ แล้วเขาก็ย่อขายลงมา อยู่ดีๆ ก็สะดุ้งกลับอย่างแรงเลย แล้วก็ไม่ทำ low ต่ำกว่า low ก่อนหน้า ถ้าเขาทำ low ต่ำโชว์ขดิบกลับขึ้นไป ติดบริเวณแนวต้านนั่นก็จะมีมุมมองว่าวันนี้เทรด sell นะ แต่น้องบอกว่า ลูกพี่ ไม่ลงดีกว่า ติดแนวรับใหญ่กลับขึ้นไปต่อดีกว่า ทีเนี้ยพอไล่กราฟมาเมื่อกี้นะจะเห็นว่าเฮ้ย time frame day เนี่ยมันเป็นขาขึ้นนะ แล้วเขาก็มาติดแนวรับสำคัญของ time frame day แผนเทรดวันนี้นะคะจะ calibrate ไปถึงใน time frame H1 เลย หน้าเทรดที่มองว่ามีมุมมองที่ราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะมาเล่นในช่วง London Session นะคะ ตรงนี้มันเป็นแท่งเทียนสัญญาณกลับตัวเนาะแล้วก็ยกฐานขึ้นไปสร้าง demand นะคะ ก็กราฟเฉลยแบบไหนเราก็ตีตามหน้างานแบบนั้นเลยนะคะเขาก็เกิดการ break out ใน time frame H1 เห็นไหมคะ ที่เหลือรอให้น้องเนี่ยย่อลงมาบริเวณชุดนี้แนวรับตรงนี้นะคะ ที่เขาพยายามที่จะหลุดหลายรอบแล้วสุดท้ายเขาก็ทิ้งตัวเมื่อวานนะคะ เกิดเป็นสัญญาณ bearish flag ลงมาแล้วก็ทิ้งตัวลงมา แล้วเมื่อคืน ก็เกิดพฤติกรรมตอนเช้าเลย8โมงเลยเนี่ย ก็เกิดพฤติกรรมที่บอกว่าไม่หลุดแล้วนะจ๊ะเบรกขึ้นต่อเพราะว่าติดแนวรับใหญ่ลงไม่ไหวแล้วนะคะ ก็แสดงว่าล่องรอยการเดินทางของเขาที่ในอดีตที่เรามองว่าชุดนี้เนี่ยเราจะพิจารณาเด้ง sell ใช่ไหมเมื่อวานก็ปื๊ดลงมาถ้าใคร sell ลงมาก็วิ่งหลายพันจุดเช่นกัน ชุดนี้เนี่ยจะเป็นแนวรับสำคัญนะคะ ที่เรารอพิจารณาหาจุดเข้า buy ก็เดี๋ยวรอให้ราคาลงมาเนาะถ้าเกิดเขาไม่ลงมาเราก็ลองดูว่าเราจะ calibrate หรือขยับแนวยังไง ใช้วิธีและหลักการในคลิปอื่นๆ หรือว่าบางคลิปแม่ก็จะบอกวิธีการอยู่แล้วว่าการ calibrate แนวทำยังไงเนาะลองดูนะคะ ก็จะ calibrate ตามเงื่อนไข checklist นะคะ แล้วรอชุดนี้ให้เขาดีด reject ซะหน่อยเด้งมา retest ซะหน่อยนะคะ แล้วถ้าเขาเกิดการ reject แสดงว่าเอาอยู่ ทีนี้คำว่า reject นะคะ ก็คือการทดสอบแนวนี่แหละทีเนี้ยวิธีการนะคะ ต้องให้วิธีการด้วยวิเคราะห์กราฟอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องให้วิธีการว่าทำยังไงถึงจะรู้ว่าไอแนวนั้นมันยืนได้ก็ใช้แท่งเทียนรูปแบบแท่งเทียนกลับตัวเนาะใน time frame M30 ลงมา เราไม่สามารถรู้ได้ว่า M30 ตอนที่มันจบเนี่ยอีก 5 นาที หรืออีก 15 นาทีมันจะจบเป็นแท่งยังไง เดี๋ยวแท่งเทียน multiple time frame เขาจะบอกเราเองว่าชุดนี้เอาอยู่นะ บางที M15 ก็อาจจะจบเป็นแท่ง doji ที่บอกว่าเฮ้ยขึ้นต่อนะ หรือ M5 เกิดสัญญาณแท่งกลืนกินที่บอกว่าไปต่อเลย ทีนี้เขาไม่สนใจ M15 หรือ M30 แล้ว แม้กระทั่ง H1 มันก็ไม่สนใจแล้วว่า โอ้เดี๋ยวรอ H1 จบนะคะ เราก็ใช้วิธีการหาจุดเข้าใน time frame M1 ได้เลย เทรดให้ถูกจังหวะ timing แล้วกราฟจะดีดแรงนะคะ ก็เอาแนวรับไปก่อน ถ้าเกิดว่าเราหาแนวคมๆ หรือแนวที่มันมีนัยยะไม่เจอ ต่อให้แอดบอกว่าเฮ้ยใช้ price action M15 M5 หรือ H1 นะ สุดท้ายแล้วนะคะกราฟมันก็ย้อนอยู่ดีนะคะว่าม้วน ต้องดูก่อนว่าอ่านกับแนวที่มีนัยยะสำคัญ วิธีการไล่กราฟก็หลักการแบบนี้เลย basic เลยที่แอดไล่กราฟให้ในทุกๆวันแบบนี้เราก็จะได้ตีแนวคมๆ และหาจุดเข้าเทรดทำกำไรได้นะคะ DE 40นะคะอันนี้แอดลบออกเนาะปึ๊บเอาแนวเดียวพอคมๆไปเลย ชุดนี้เดี๋ยวรอ อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าเขาไม่กลับมาแสดงว่าทุกต้นชั่วโมงอย่าลืมให้ความสำคัญ การ calibrate แนวแอบ calibrate ให้นิดนึงก็ได้จำการเดินทางของเขาได้ตรงนี้เลยเห็นไหมเนี่ยตรงนี้ให้มันเบรกหนีเลยแต่ก่อนนะไม่ชอบนะคะว่าเฮ้ยกราฟเบรกหนีแล้วก็ไปไล่ราคากดตามสรุป buy แนวต้านทุกวันนี้ก็คือรู้แล้วนะคะว่าชุดไหนที่มันทำพิธีเอาไว้เราก็ตามร่องรอยของเขา มันจะเป็นวิธีการที่เราจะไม่ตกรถนะคะสำหรับแผนเทรด DE40 นะให้ไว้ประมาณนี้เนาะส่วน US 30 US 30 นี่ก็โอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันนะคะกระชากขึ้นกระชากลงวิ่งขึ้นวิ่งลงคือ <laughs> น้องอยู่ในกรอบ sideway ที่มหึมานะคะมหึมามากก้อนเนี้ยเบลเลอร์บลาเลยนะคะถ้าเบรกทำ new high ชุดใหญ่ได้ก็โอ้สุดยอดเหมือนกันนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยจ่อบริเวณแนวต้านสำคัญถ้าเรา calibrate ไปถึงใน time frame month เลยละกันขอแอบดูใน time frame month หน่อยนะคะ time frame month เนี่ยเห็นไหมคะ แท่งเทียนกินนะคะแท่งเทียนกลับตัวที่บอกว่าฉันจะไป new high แล้วนะแต่ว่าฉันเก็บของอยู่ทีนี้เขาก็ติดแนวต้านสำคัญแล้วก็ติดแนวรับใหญ่ด้วยก็ไม่ไปไหนเลย <laughs> ลอนดอนดันขึ้นเมกาทุบลงเมกาทุบเมกาดันขึ้นก็มีสลับกันไปสลับกันมาแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่า session ไหนเราเห็นจุดรองรับราคามันมาตรงไหนก็ตีแนวในชุดนั้นแหละตาม session นั้นแหละกราฟเปลี่ยน price action เปลี่ยนเราก็อย่าลืมเปลี่ยนมุมมองตามแค่นั้นแค่ว่ากลับหน้าเล่นกลับหน้าเทรดให้ทันก็พอนะคะค่อยๆอ่านค่อยๆไล่กราฟแบบนี้ก็เลือกตัวที่สวยที่สุดแล้วกันเพราะว่าถ้า US 30 มันไม่สวยไม่เข้ามือ US 100 ก็มีน้องทองก็มี DE ก็มีทุกคนก็ลองไป calibrate หาแนวดูว่าแล้วก็ไล่ไล่ดูกราฟว่าชุดไหนที่เรามองว่าชุดเนี้ยมีโอกาสในการทำกำไรนะคะส่วน time frame week ก็เห็นไหมกราฟก็เป็นขาขึ้นเนาะทุก time frame เป็นขาขึ้นกันหมดเลยเพียงแต่ว่าพอลดลงไปใน time frame H4 H1 มัน sideway อยู่เนี่ย time frame day ก็เห็นอย่างชัดเจนว่าน้องเนี่ยเกิดพฤติกรรมการ sideway อยากจะไปเต็มทนแล้วนะอยากเห็นเขาทำ new high สักที <laughs> ให้เขาหลุดออกจากกรอบระเบิดหนีออกจากตรงนี้สักทีเนี่ยถ้ามองดีๆชุดเนี้ยคือเป็นการ sideway แบบซิกแซกซิกแซกไอเราจะตีเส้นเบรกเส้นกดราคาก็ไม่ได้กลายเป็นว่าถ้าเราไปตีดักอย่างเงี้ยเราไปกด buy บางทีเราอาจจะได้เป็น buy แนวต้านก็ถ้าเขาทำ sideway ก็ buy หาแนวรับเหนียวๆดูแนวต้านก่อนนะคะว่า มันจะแอบทุบไหมหรือมันจะไปเลยถ้าเขามีแท่งเทียนการกลับตัวเนาะ time frame H4 อ้างอิงจากบล็อกนี้ก็เหลือประมาณ3ชั่วโมงกับ13นาทีนะถ้าเกิดซื้อมีแรงซื้อเลยอันเนี้ยสบายใจแล้วมันอมหมดแล้วเนี่ยมันอมแรงซื้อแรงขายแรง sideway หมดเราจะได้รู้ว่าโอ้โหชุดนี้เบรกสักทีลูกพี่ชุดนี้เลยนะคะชุดสำคัญชุดนี้เลยมันก็ยังไม่เบรกนะคะน้องก็ไปจ่อแนวต้านนะคะเขาเบรกก็คือกลืนกินพวกนี้ทั้งหมดเลยก็โอ้โหเป็นการถ้าเราบีบแล้วโอ้โหนี่มันชุด ไม่รู้ขึ้นไหนนะคะ1 2 3 4อยู่ที่ว่ามันขึ้นย่ ขึ้นพักขึ้น ถ้าเบรกครั้งใหญ่นะ ถ้าเขาเลือกทิศทางการขาขึ้นนะ โอ้โห แนวรับสำคัญเลยนะคะ ก็ 4 4 6 1 7 ประมาณนี้แหละ ชุดนี้แหละ เป็นแนวรับที่สวยราคาก็จะนู่นไปต่อข้างบนเลย ทีเนี้ย เมื่อวานเห็นเขาต่อสู้เนาะ พยายามต่อสู้ก็ไม่สามารถที่จะหลุดแนวตรงนี้ได้นะ ติดทำเนียนทำต้านทำรับสุดท้ายมีแรงซื้อกลับเนาะ ชุดนี้ก็เป็นชุด false break เนาะ อย่างที่พิเคราะห์กราฟเมื่อวานกรณีที่น้องจะลงจากกรอบ sideway นะ มันจะต้องเสียเทรนรอบใหญ่เลยล่ะ ตรงเนี้ยมันยังไม่เสียเทรนเลยนะคะ เห็นไหมคะ มันยังผลักดันราคาขึ้นไปตามอิทธิพลของเทรนขาขึ้น ถ้าสังเกตดีๆเนาะ เห็นไหมกราฟก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่เพียงแต่ว่าเราไปเล่นอยู่ในเวิร์กของกราฟ sideway เราก็ลองดูว่า มัน buy ได้ sell ได้ แต่ต้องเล็งดีๆหน่อยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ากราฟเฉลยแบบง่ายๆเลยนะคะ ลูกพี่ตีแนวได้เลยก็รอชุดนั้นนะคะ US 30 นะคะ มีมุมมองว่าถ้าเกิดเขาไม่ลงมาแนวรับที่เดิมจะต้องเบรกทิ้งเลย อันเนี้ยเราจะได้สบายใจสักทีว่าเอาขึ้นแล้วนะคะ แต่ต้องเผื่อไว้ ไว้ใจน้องไม่ได้นะคะ เพราะว่าน้องบอกว่าขึ้นนะอยู่ดีๆก็ทุบกลับลงมาเนาะ กรอบราคาเนี่ยเขาเริ่มบีบกรอบเรื่อยๆแล้ว เพื่อที่จะรอเลือกทางเนาะ แต่ถ้าไล่กราฟดีๆ หน้าเทรด buy ก็มีโอกาสที่จะทำกำไรได้เช่นกัน เพราะว่าภาพใหญ่เนี่ยเขาเป็นขาขึ้นเพียงแต่ว่าเขาจ่อแนวต้านไงเขาไปไม่ได้ เขาก็คงประมาณว่าให้โอกาสเขาได้ซื้อของหน่อย เก็บของถูกหน่อยประมาณนี้ ถ้าเขากลับลงมาที่เดิมค่ะทุกคน อันนี้เดี๋ยวลบออกก่อนนะ กรณีที่ไม่เบรกเนาะ แล้วเขาก็ขายลงมา เวลาขายเนี่ย โอ้โห มันขายกัน 2-3 แท่งเลยอะ ดูดิ มันขายกันแบบ 2 1 แท่งก็ขายได้ ซื้อเขาขายลงมาแล้วกัน แอบขาย ทุบ แล้วมา reject ที่เดิม ชุดเนี้ยที่มันเหนียวมากตามอิทธิพลของเทรนขาขึ้นนะ ก็ buy ชุดนี้ขึ้นไป กรณีที่เขาที่เนี้ย มุมมองหน้าเทรด US 30 เนี่ยแอดก็คงจะไม่มอง sell แล้ว เพราะเหมือนกับว่าไล่กราฟดีๆนะคะ เขาเนี่ยเหมือนแอบมียกฐาน W เมื่อวานยังตัว M อยู่เลยนี่ก็ M แล้วมันไม่หลุดตรงเนี้ยค่ะทุกคน แล้วมันไปตามอิทธิพลของเทรนขาขึ้นด้วยเนี่ย ภาพใหญ่มันเป็นขาขึ้นนะคะ แอดก็คงรอให้เขาทุบกลับลงมาแล้วก็มีแท่งเทียนกลับตัวใน time frame H1 นะคะ หรือว่าถ้า H4 เกิดแท่งเทียนกลับตัวก็รอหาจังหวะเข้า buy อันนี้ก็ calibrate มาถึงใน time frame H1 เนาะ แต่ถ้าใครจะ sell นะคะ ถามว่า sell ได้ไหม ถ้าน้องเกิดสัญญาณพฤติกรรมบอกว่าลูกพี่เป็นแท่งเทียนกลับตัวเลยนะลูกพี่ sell ตรงนี้ได้เลย ก็ไปเล่นในตลาดที่มันผันผวนอย่างเช่นตลาดอเมริกาเนาะ เราจะได้อ่านกราฟของแรงผันผวนกราฟได้ออกว่าตรงนี้ไม่ผ่านแนวนะ ก็ลองดูนะคะ ถ้าเกิดว่าจะพิจารณา sell ก็สามารถ sell ได้เช่นกัน คือกราฟมันอยู่ในเวิร์ก sideway นะ แต่ก็มองว่าถ้าเขากลับลงมา ถ้าเขากล้าเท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 เนี่ย เวลาเขาเทลงมาก็โอ้หลายพันจุดเช่นกันนะ ชุดนี้นะคะจะเป็นชุดที่เฮือกสุดท้ายแล้ว มันควรจะไปได้แล้วนะคะ ถ้าเขาไปก็บางทีเขาอาจจะไปแบบไปดีกว่า ไปให้เราเห็นเลยไหนๆก็ไหนละ เก็บของเสร็จแล้วก็อันนี้ดีไป แต่ถ้าเขาบอกว่าไม่ไป ขอลงก่อน ลงก่อนนะ เราก็มารอช้อน เตรียมช้อนใหญ่ๆเลยเตรียมทัพพีได้เลยนะคะ ตรงนี้มันไม่ควรหลุดอีกแล้วทุกคน ถ้ามันหลุดมันควรจะหลุดตั้งแต่เมื่อวานหรือวันก่อนหน้า หรือวันอื่นๆที่มีข่าวผลักดันแล้วอ่ะ ดูดีขนาดหลุดด้วยข่าวมันยังดีดกลับเลย แสดงว่า time frame ใหญ่ๆที่เป็นอิทธิพลของเทรนขาขึ้นเนี่ย เอาอยู่นะคะ ก็รอชุดนี้นะ US 30 แอดก็ให้มุมมองไว้ประมาณนี้ ส่วนตรงกลางนะคะ ก็อย่างเมื่อวานเนี่ยตีแผนในช่วงตลาดลอนดอนเนาะ ตรงนี้เนาะ แผน sell ทุกคนก็ถ้าใครมาดูคลิปนี้ก็น่าจะอาจจะได้ sell ในช่วงตลาดลอนดอนมา น้องวิ่ง 2,000 จุดอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ เนี่ยก็ sell ได้เช่นกัน แต่ทีเนี้ย work ตรงกลางๆก็คงไม่ตีแนวแล้ว เพราะว่ามันแอบซื้อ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  แต่มันก็อาจจะแอบขายอีกเนาะ ทีนี้พอมันสร้างแนวรับแนวต้านข้อต่อเต็มไปหมดเลย พอเราเล่นปุ๊บมันอาจจะเกิดการเด้งน้อยนะคะ ถ้าเกิดว่าเจอกราฟ sideway ก็ให้เก็บไปก่อน 1 RR หรือว่ากราฟสะดุ้งม้วนกลับก็เก็บไปก่อนนะคะ นี่ก็ลองดูนะ คือมันเล่นได้ทั้ง2หน้านะคะ ทุกคนก็ลองดูว่าเราเห็นราคามันเล่นตอนไหน บางทีน้องก็บอกว่าเฮ้ยแอบเล่นตอน6โมง แอบเล่นตอนทุ่มหนึ่งอย่างเงี้ย คนเปิดจอมาช่วงตลาดอเมริกามารับของต่อเจอทรงไม่สวยแล้วอะไรเงี้ย ก็ลองดูนะคะว่าเราจะเล่นชุดไหนนะคะ แต่ว่าเอาหลักการตีแนวหรือว่าการวิเคราะห์กราฟของแอปไปประยุกต์ใช้แล้วกันเนาะ โอเค ต่อมามาดู US 100 กัน US 100 ก็ <laughs> เมื่อวานตลกมากเลยทุกคนก็ถ้าเกิดตัดกราฟนะ มองเห็นอย่างนี้นะ ตัดอย่างนี้เลย ปึ้ง ตอนที่แนวที่มันเฉลยนะ สวยๆ ตรงเนี้ย ถ้าเกิดว่าเราเทรดในช่วงลอนดอน น้องขึ้นพอสมควรเลยนะเนี่ย เก็บกำไรคือสวยเลยแหละเนี่ย น้องก็แอบเล่นนะ ตลาดลอนดอนเขาชอบแอบเล่นก่อนเนาะ ถ้าใคร buy มาเนาะ ก็น่าจะได้ประมาณชุดเวิร์กตรงนี้เนาะ ถ้า calibrate แนวรับสำคัญก็น่าจะเล่นชุดนี้มา แต่ว่าอย่างที่บอกว่าไม่สามารถที่จะเปิดจอตลอดเวลา คือเล่น session ไหนจบก็ปิดจออยู่ด้วยมาเปิดอีกทีก็เมกาแล้วนะคะ เนี่ยน้องก็วิ่งไกลพอสมควรนะ ตั้ง stop loss ก็ประมาณนี้ น้องก็เกิดพฤติกรรมแอบเล่นนะคะ เนี่ยเขาก็วิ่ง 2 RR เนาะ ทีนี้ <laughs> พอตลาดเมกามาเนาะ แอดก็เตรียมตีแนวรับของต่อจากชาวบ้านเลยนะคะ กราฟเฉลยแบบไหนก็ตีแบบนั้นแหละ ตามเงื่อนไขเนาะ เสร็จปุ๊บเดี๋ยวอาจจะไล่ไปดูใน time frame H1 ให้ดู อย่างที่บอกว่าเมื่อวาน US 30 พุ่ง US 100 ทุบนะคะ แอดก็ต้องรอก่อนนะ คือไม่ใช่ว่าตีแนวเสร็จปุ๊บนี่งัดเลย ไม่ใช่ต้องรอให้มันเข้าเงื่อนไขอื่นๆก่อนนะคะ เราไม่สามารถที่จะเปิดจอมางัดโบ๊ะบ้าได้เลย ต้องรอพฤติกรรมราคาว่าวิ่งเข้าโซนไหม เกิดสัญญาณการกลับตัวหรือเปล่า price action มาไหม แรงส่งผลักดันไหม มีแท่งส่งไหม ต้องดูให้ครบเงื่อนไขนะคะ เมื่อวานนั้นก็ตีแนวบริเวณชุดแถวๆเวิร์กตรงนี้ว่ารอ buy นะคะ ตีส่งแผนด้วยนะคะ ลักษณะเขาเหมือนอยากจะไปเนาะ ถ้าใครเห็นก็ต้องตี buy แบบเนี้ย ก็ต้องตีอยู่แล้วไม่มีใครคาดหวังว่าน้องจะต้องอยู่ดีๆ มันมาทุบเลียนแบบไอ้แท่งเขียวในแท่งเขียวนี่มันดันเนาะแท่งแดงมันก็ทุบลงเนาะทีนี้แอดก็ calibrate เลยจ้ะเตรียมตัวแต่ว่าต้องรอก่อนอย่างที่บอกว่ากราฟมันต้องส่งสัญญาณเงื่อนไขอื่นๆ 5 6 ก่อนเราถึงจะเล่นได้นะคะก็มองว่าเฮ้ยราคามีโอกาสที่จะเบรกขึ้นไปหาแนวต้านชุดนี้ตีแนวส่งกับมือเลยนะคะเนี่ยก็มีนักเรียน ตีแนวส่งให้ด้วยเช่นกันว่าถ้าใครเป็น private เขาก็จะต้องตีแนวส่งตี checklist นี่แหละส่งนะคะ เพราะว่าอาจจะได้ดูให้ด้วยจะได้ตีคมๆนะคะ ก็มีนักเรียนตีก็มองบ่ายที่เดียวกันนะคะ ไอ้ก็มองว่าเฮ้ยราคานะมีโอกาสน่าจะเด้งขึ้นไปหาแนวนี้ ทีนี้ปรากฏว่านะคะ ไปดู time frame เล็กดีกว่า time frame เล็กทำเนียนเหมือนจะสร้างกรอบราคาแล้วก็น่าจะพุ่งปื๊ดพุ่งทะยานมาหัวนี้เนาะคาดหวังว่าน้องน่าจะขึ้นย่อเนาะพักยิ่งประมาณนี้เนาะ rally base rally มี demand ภาพมโนภาพมโนสุดท้ายแล้วนะคะ น้องบอกว่าไม่ลงไม่ land แล้วค่ะ ทุบอย่างเดียวก็คือ land ลงไปข้างล่าง <laughs> เครื่องตกข้างล่างเลยนะคะ น้องก็ทุบเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเห็นเนาะช่วงตลาดเปิดเราก็จะรู้พฤติกรรมนะคะ น้องก็ไม่มีสัญญาณ ถ้าใครกลับหน้าเล่นทันเนาะก็น่าจะได้หาจังหวะเด้ง sell มา แต่ถ้าน้องเฉลยปุ๊บบอกว่าเฮ้ยอยากสวนอะเนี่ยก็ตีเส้นกดราคา แล้วก็พิจารณากลับหน้าเล่นเลยน้องเบรกหลุดขายก็ตั้ง stop loss ย่อมตรงนี้นะคะ เราต้องมีจุดยอมเนาะเพราะว่าเทรดดัชนีมันลากแรงมากนะคะ มันดึงไกลนะคะ อาจจะลากเราหมดพอร์ตก็ได้นะคะเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเล่นจังหวะนี้คิดทันเนาะราคาก็ทุบลงมาแรงเอาเรื่องเลยค่ะแรงเอาแรงแรงแบบว่าโอ้โหเลยนะคะ ราคาก็ ไม่มีเงื่อนไขของการขึ้น ถ้าไปดูใน time frame H1 สลับกัน ไอ้แท่งนี้มันซื้อ หยอกหยอกแอบเล่นลอนดอนไอ้แท่งนี้ขายพอขายเสร็จปุ๊บกราฟเนี่ยไม่มีทางที่จะทะลุออกไปนอกโลก มันไม่มีทางที่จะแบบโหลงไกลอ่ะดังนั้นเขาก็กด sell กันแล้วเขาจะไม่กด buy กันแล้วทีเนี้ยน้องก็มาติดแนวรับสำคัญอีกแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าย้อนไปในภาพใหญ่เนาะ time frame day ก็จะเป็นแนวรับหรือว่า demand ในภาพใหญ่ตรงนี้นะมันเห็นไหม reject เยอะเลยก็ แนวรับ buy แนวต้าน sell นั่นเองเพียงแต่ว่าหาแนวดีๆว่าตรงไหนมันมาเด้งนะคะ ต้องตีแต่ว่าได้ตีแค่ตรงนี้จะเป็นคนที่อย่างที่บอกว่าไม่ชอบตีหลายแนว เอาแนวนั้นแหละโฟกัสแค่แนวนั้นพอนะคะ ถามว่าตีแบบเผื่อวันหนึ่งส่งแผนนักเรียน10แนวได้ไหมได้นะ ตีแบบโอ้ มันดูไม่คมอ่ะทีนี้ราคาก็เล่นนะคะ หน้างานมันเปลี่ยนเราก็ต้องพลิกแพลงตลาดเป็นต้องยืดหยุ่นเป็นนะคะ ราคาก็มาแตะแล้วก็จำการเดินทางของเขาได้เนาะอ๋อน้องมาเล่น demand ทีนี้ก็แอดก็ไปหาร่องรอยของเสือแล้วก็ย้อนกลับไปอ๋อมันเป็น time frame day ที่มันเป็น demand demand แบบตะโกนเลยเห็นไหมคะ demand time frame day มันคือ demand เห็นไหม ถ้าเกิดว่าเราไล่กราฟมาเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยกราฟเนี่ยเวลาที่มันทะลุลงมาหรือมันดีดขึ้นไปมันจะไปติดตรงไหนมันหาที่ติดจนได้นะถ้ามองดีๆมันเป็น demand เขาก็มีแรงซื้อกลับอย่างรุนแรงนะคะทุกคนเขาก็ขึ้นไปนะคะขายเสร็จปุ๊บมันก็ดีดขึ้นไปเนาะครึ่งๆกลางๆ ทีนี้สรุปแผนเทรดแล้วกัน โครงสร้างมัน Big Day 4 เป็นขาขึ้นนะ Time Frame H1 นะมองว่าเป็นขาย่ออยู่นะ คือซื้อมัน new high จัดแล้วไง ขายดีกว่า ขายแล้วมาเก็บของนะคะ แผนเทรดวันนี้เลยนะคะสำหรับใครที่รอเล่น US 100 แผนเทรดแนวรับนะคะมองว่ายังเป็นขาขึ้นอยู่นะ ตรงนี้นะคะจะเป็นแนวรับที่ราคาเนี่ยที่เขาขายลงมา 100%แล้วก็ซื้อกลับขึ้นไปประมาณสัก 50%เดี๋ยวรอให้น้องเนี่ยเกิดพฤติกรรมราคาเนาะตรงนี้ หรือเกิดการ break out ก็ได้ค่ะทุกคนให้น้อง break out ก่อนจะได้แบบสวยๆ จะได้ไปจริงเหอะแบบเนี้ยก็รอหาจังหวะนี้พักเนาะราคาย่อเนาะเป็นรูปแบบ chart pattern เนาะย่อพัก break retest ไปแล้วก็จะได้ราคาข้างบนตรงนี้อ่ะน้องน่าจะไปจริงๆแล้วไปเฮอะขึ้นขนาดนี้เนาะแผนเทรดของ US 100 ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็วันนี้วันที่เท่าไหร่นะวันนี้วันที่ 23 แล้วค่ะทุกคนเหลืออีกเสาร์อาทิตย์นี้ 26 27 เนี่ยก็จะมีเปิดสอนสดแล้วนะ ก็จะไม่ได้สอนสดอีกแล้วนะคะ จะไม่มีเปิดแล้วเนาะสำหรับใครที่สนใจเรียนนะคะ คอร์สสอนสดหรือว่าคอร์สอื่นๆก็สามารถทักถามรายละเอียดได้นะ ส่วนคอร์สสอนสดเนี่ยก็เข้าฟรีส่งแผนเทรด1เดือนนะ ก็จะเป็นพวกแผนทองแผนดัชนีทั้ง 3 ตัวนี่แหละ ตีเองกับมือนะคะ <laughs> ตีเองงงเองนะคะ เพราะว่า 1 วันเนี่ยนั่งตีหลายตัวแล้วนั่งไล่กราฟ บางทีไล่กราฟ 3-4 ตัวจนเบลอร์เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันท้าทายนะคะ ชอบตี ชอบเล่นหลายชอบแบบว่าตีแนวหลายตัวให้ทุกคน เพราะว่ารู้พฤติกรรมเขาทุกตัวเนาะ แต่บางทีทรงมันยากก็เอาเรื่องเหมือนกันนะคะ ก็มองเป็นเกม มองเป็นสนุกดีค่ะ ถ้าแผนไหนมองออกง่ายๆก็ตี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 ส่ง ถ้าแผนไหนที่มันคลุมเครือ ไม่ชัดเจนก็แค่ไม่ตี คือไม่เข้าเงื่อนไขแค่นั้นเองนะคะ มีผิดมีถูกบ้างนะ เพราะว่ามันไม่มีอะไร 100%เนาะ แอดมองว่าการตีแนวหรือการบอก checklist หรือการที่เห็น checklist ทุกคนจะได้ประยุกต์ใช้เทรดแล้วก็จะได้สามารถที่จะเทรดทำกำไรเองได้นะคะ วันนี้ก็สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่อีกทีวันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ